สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดศรีชมพูองค์ตื้อนะคะ ตอนนี้กำลังจะพาทุกคนเดินทางเข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อองค์ตื้อ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถที่วัดแห่งนี้ค่ะ หลวงพ่อองค์ตื้อนะคะ เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นั่งขัดสมาธิปางมารวิชัยค่ะ หน้าตักกว้าง 3.29 เมตร สูง 4 เมตร ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2105 ค่ะ โดยมีพระเจ้าชัยเชษฐาเป็นผู้สร้าง หล่อโดยใช้ทองคำ ทองเหลือง และก็เงินผสมกันนะคะ ซึ่งใช้เวลาในการสร้างยาวนานถึง 7 ปี 7 เดือนเลยทีเดียวค่ะ สำหรับพุทธศาสนิกชนที่จะมาทำบุญไหว้พระที่นี่ ทางวัดก็ได้เตรียมดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็แผ่นทองไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ จุดธูปเทียนนะคะ แล้วก็วางดอกไม้ที่หน้าพระอุโบสถนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปด้านในอุโบสถค่ะ เมื่อทุกคนเดินเข้ามาในพระอุโบสถนะคะ ก็ทำจิตใจให้สงบ กราบสักการะหลวงพ่อนะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เลยค่ะ สำหรับสุภาพสตรีนะคะ แต่งกายให้เรียบร้อย ตรงจุดที่มีบริการธูปเทียนดอกไม้นะคะ ก็จะมีผ้าถุงให้สุภาพสตรีสวมใส่ก่อนเข้าในอุโบสถด้วยนะคะ ในส่วนด้านหน้าของวัดนะคะ ก็จะมีแม่น้ำโมงไหลผ่าน เป็นจุดที่ผู้คนสามารถทำบุญปล่อยปลา หรือว่าให้อาหารปลาได้นะคะ สำหรับบุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้นะคะ ขอยกให้กับครอบครัวพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็เพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ขอให้ประสบแต่ความสุขสงบร่มเย็น แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกันทั่วหน้าค่ะ รับชมคลิปกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ